สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับสนุกเกอร์ อีซูซุคิงยนต์นะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ หกล้อคันนี้นะครับ FTR สองร้อยสี่สิบ แรงม้านะครับ เป็น หก ล้อใหญ่นะครับผมก็ เดี๋ยววันนี้พาไปดูภายในหัวเก๋งดีกว่าครับ คันนี้มีอะไรบ้างนะครับผม นะครับกระจกประตูอ่ากระจกอ่าประตูด้านขวานะครับ ก็จะมีช่องใส่เอกสารนะครับ กระจกก็เป็นกระจกอ่าขึ้นลงไฟฟ้านะครับ ก็มีระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับผม เบาะนะครับเบาะนั่งคนขับนะครับ ก็จะเป็นถุงลมนะครับ ก็มีตัวนี้นะครับ สามารถล็อกได้ในกรณีลูกค้าไม่ชอบนะครับ ก็จะเป็นเบาะถุงลมเฉพาะฝั่งคนขับเท่านั้นนะครับผม นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นภายในหัวเก๋งนะครับ นี่นะครับ กว้างขวางนะครับ ก็จะเป็นสามเบาะนะครับ ก็จะมีเบาะคนขับ นะครับ เบาะกลางแล้วก็เบาะซ้ายนะครับ สามเบาะนั่งนะครับ ก็นะครับ เบาะก็จะเป็นเบาะ อารมณ์ประมาณไวนิลนะครับ ไม่ อ่าเขาเรียกว่าสามารถเช็ดทำความสะอาดได้สะดวกนะครับ ตัวนี้นะครับผม ประตูด้านซ้ายก็เป็นไฟฟ้าเหมือนกันครับ แต่ อ่าขึ้นขึ้นลงจะต้อง จังหวะทั้งขึ้นและลงนะครับ ก็จะต้องงัด งัด อัตโนมือนะครับผมแล้วก็ด้านซ้ายก็จะมีช่องใส่เอกสารเหมือนเดิมครับ เก๊ใส่ของด้านบนนะครับ ก็จะมีนะครับ แล้วก็ด้านล่างด้วยนะครับ ครับ ฝั่งคนขับก็จะมีเก๊ใส่ของนะครับ มีตัวล็อกด้านนี้แล้วก็ตัวนี้ล็อกได้นะครับผม อีกตัวหนึ่งก็นะครับ ไฟนะครับ ไฟประตูนะครับ สีส้ม นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ครับเป็นไฟ แอล อี ดี ขนาดใหญ่นะครับ ไว้ ตรวจเช็คเอกสารดูบิลดูเอกสารต่างๆนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นเบรกมือนะครับรถคันนี้เป็นเบรกลมแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเบรกมือ ครับผม ก็ คันนี้มีแอร์แบ็กนะครับ แอร์แบ็กของรถบรรทุกก็จะอยู่เฉพาะฝั่งคนขับเท่านั้นนะครับผม ตัวนี้ครับผม ระบบวิทยุแอร์นะครับ วิทยุก็จะเป็น เอ็ม พี สาม ซี ดี นะครับผม คันนี้ต่อบลูทูธไม่ได้นะครับ พัดลมแอร์ก็หกทิศทางนะครับผม ตัวนี้ก็นะครับ วางแก้วนะครับตะขอห้อยสินค้านะครับ ห้อยของนะครับ ตัวนี้ก็เป็นนะครับที่ชาร์จสมาร์ทโฟนนะครับ เป็น ยู เอส บี นะครับผม ไฟตัดหมอกที่จุดบุหรี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวสวิตช์ไฟ แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้ นะครับ อันนี้ก็ไฟตัดหมอกนะครับ ไฟตัดหมอกก็ต้องเปิดไฟหรี่ก่อนถึงเปิดไฟตัดหมอกได้นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นตัวเร่งรอบนะครับ จะอยู่ด้านนี้ นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับภายในหัวเก๋งนะครับของ FTR สองร้อยสี่สิบ แรงม้านะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า ห้า สี่ สาม ศูนย์ ห้า นะครับหรือทักมาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ YouTube TikTok ผมใช้ชื่อเดียวกันนะครับ ใช้ชื่อว่าสนุกเกอร์ อีซูซุคิงยนต์นะครับผมขอบคุณครับ